ให้กับพี่โก้ธีรศักดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล พร้อมจะฉายแสงหรือยังคะ เอาละค่ะ มันต้องอาศัยประสบการณ์ถูกไหม ดูฝึกฝน ทุกอย่างมันอยู่ที่ ความเพียรของเราด้วย นะคะหลายๆคนตอนนี้พี่บอกเลยนะบางคน ร้องไห้แล้วยังสวยมากเลยอะ เทคนิคง่ายๆสำหรับบางคนที่ ไม่มีความสามารถหรือไม่มีประสบการณ์และร้องไห้ให้จ้องเพ่งไปที่จุดใดจุดหนึ่งนานๆและเก่งตานะคะ ถ้าวันนี้เนี่ย ลงทุนขนาดนี้แล้วมันยังไม่มีใครมองเราเลย ไม่ต้องไลฟ์ค่ะเราเข้าวัดกันเถอะมีใครถามไหมว่าตอนนี้เป็นอะไรร้องไห้ทำไมมีไหมใครมียกมือหน่อยสิ ฮะ
ไม่ได้ร้องจริงนะคะ อันนี้คือเป็นกิจกรรมค่ะ เขาให้เปิดไลฟ์แล้วก็แกล้งร้องไห้
แก
อย่าตกใจแต่ว่าไม่มีใครถามเลยก็เลย
ก่อนที่แบบว่าคุยต่อฟังอย่าเพิ่งปิดไลฟ์
ไม่ได้ห่วงกันนี่
น้องน้ำเพชรอ่ะก็อยู่ วงการนี้กับ Miss Earth มานานหลายปีตั้งแต่เวทีที่แม่น้องทำ
แม่น้องเป็นคนที่ มี passion ในการ ทำ Miss Earth
รักลูกเสมอแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของลูกว่าบางครั้งอะ พูดถึงเรื่องแสงพูดถึงเรื่องกระแส
ฝากเนื้อฝากตัวกับน้องๆด้วยนะคะ พี่วิรินนะคะมีโรตีมาขาย
แต่เราจะทำยังไงที่เราจะต้องโดดเด่นกว่าคนอื่น เพราะมงมันมีแค่มงเดียว
พี่ชอนเชื่อว่าทุกๆคนประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเองอย่างแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับขอบคุณครับ
วันนี้เรามีเวิร์กช็อปนะคะสอนน้องๆในเรื่องของการacting แล้วก็รวมไปถึงวันนี้ก็คือการ selling นะคะจะฝึกการขายของด้วยนะคะซึ่งแต่ละคนจะมีเทคนิคการขายยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะกิจกรรมนี้จะมีนะคะหลายๆวันเลยนะคะจนถึงวันที่1กันยารอบตัดสินนะคะใช่ค่ะ
ใครที่ได้ครอบครองหยกเนี่ยจากที่คุณรวยอยู่แล้วคุณจะรวยขึ้นไปอีกแล้วตัวนี้นะคะสายมูต้องมา
จริง แต่อันนี้ขายแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วลด 90% จาก 111,000 เหลือแค่ 11,100 แค่ค่าตัววงก็ไม่ได้แล้วค่ะไม่รวมกับเพชรไม่รวมกับทับทิม
โอ้ย CF LED 01ค่ะ
ดูความเล่นแสงของน้องนะคะทุกคนมีคน CF แล้ว
มีคน CF แล้วค่ะคุณเจนนี่
Earth Mission for the Earth พันธกิจเพื่อโลก